ดังนั้นความเป็นจริงแล้วอะไรคือหลักคือเชือกสามเกลียวนะครับพระคัมภีร์กำลังบอกว่าชีวิต ที่มีพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับครอบครัวท่านจะทำให้ชีวิตครอบครัวท่านสามารถรับน้ำหนักได้ดีขึ้นแน่นอนครับเชือกนะครับมันไม่ได้เอามาขนานกันเฉยๆมันมัดขึงตรึงเข้าด้วยกันหมายความว่าไงครับคริสเตียนนะครับจำเป็นจะต้องมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระเยซูและพระวรกายจำเป็นต้องติดสนิทกับพระเจ้าหรือพระเยซูและจำเป็นต้องเป็นเชือกที่มัดขึงบิด รวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างแยกไม่ออกกับเชือกเกลียวอื่นที่อยู่ในคริสตจักรของพระเยซูนี่แหละคือหลักการที่บอกว่าท่านจะสามารถขัดผึงถ้าท่านอยู่ในคริสตจักรของพระเยซู ถ้าท่านอยู่ในพระวรกายของพระองค์อยู่ในชุมชนที่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะครับและไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบผิวเผินที่มาเฉยๆแล้วก็ มาวันอาทิตย์ตามธรรมเนียมแล้วก็กลับบ้านแต่หมายถึงการรวมตัวกันทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกันอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน